สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับช่องพอใจอินไทยแลนด์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาตัดหญ้าในนาข้าวนะครับ ทีนี้ก็เป็นการตัดแล้วก็ทิ้งหญ้าในนาข้าวเลยนะครับ ซึ่งหลังจากตัดเสร็จก็หญ้าที่โดนตัดก็จะโดนแดดเผานะครับ โดนแดดเผาทำให้แห้งนะครับ แล้วก็กลายเป็นปุ๋ยอยู่ในนาข้าวนะครับ หญ้าพวกนี้นะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้นะครับ ก็จะแย่งอาหารของต้นข้าวนะครับ ทำให้การเจริญเติบโตของต้นข้าวช้าลงนะครับ ช่วงที่ต้นข้าวมีการเจริญเติบโต ก็จะโดนหญ้าเหล่านี้แย่งอาหารไปนะครับ พักเหนื่อยก่อนครับท่านผู้ชม เมื่อเช้าก็ตัดหญ้าในนาข้าวให้วัว แล้วก็ช่วงบ่ายนี่ก็ตัดทิ้งเลย เพราะตอนนี้หญ้าเยอะมาก ทีนี้วัวกินไม่ทัน พอวัวกินไม่ทัน ทีนี้มันจะถึง ช่วงที่จะต้อง ตัดข้าวทิ้งแล้ว เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ เดือน กรกฎาคม ปลายเดือนกรกฎาคม อยู่ที่ ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมก็ ไม่เกิน วันที่15สิงหา ก็คงจะต้อง ตัดทิ้งให้หมดเลย ส่วนที่เหลือ กินน้ำเย็นก่อนครับ เหนื่อยมาก ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวก็ ตัดให้หมด วันนี้ตัด นาแปลงนี้ให้หมดเลย ยังเหลืออีกหน่อยหนึ่งครับ ในแปลงนานะครับก็จะมีทั้งต้นข้าวต้นหญ้า ส่วนต้นสูงๆที่เห็นนะครับ ก็ เป็นต้นสโหนนะครับ ต้นสโหนนี่รากเขาจะแผ่กว้างนะครับ เขาจะดูดอาหาร จากพื้นดินเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยนะครับ เขาจะแย่งอาหารจากต้นข้าวได้ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ สำหรับต้นสโหนเนี่ยเวลาตัดไปแล้วนะครับ ก็จะ แตกยอดมาใหม่นะครับ ก็จะต้องมีการ ถอนจะดีที่สุดนะครับแต่ถ้าต้นใหญ่ๆสูงๆลักษณะนี้ก็จะลำบากในการถอนนะครับ เนื่องจากว่า รากสโหนจะติดแน่นกับพื้นดินเลยนะครับทำให้ถอนยากนิดนึงนะครับ การตัดหญ้าในนาข้าวลักษณะนี้นะครับ ถ้ามีน้ำนะครับ ก็ตัดเหนือน้ำได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่มีน้ำนะครับ ก็ตัดสูงขึ้นมาจากพื้นดินสักประมาณ 1 นิ้วนะครับ แต่ว่าจะต้องดูด้วยนะครับว่าต้นข้าวของเราเนี่ยแบนไหม ถ้าเป็นข้าวกลมแล้วหรือว่ามีข้อมีลำปล้องแล้วนะครับ ก็ตัดที่ต้น ข้าวไม่ได้นะครับ ต้องตัดที่ใบนะครับ ต้องตัดที่ใบหรือว่าปลายใบเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่า ถ้าตัดที่ต้นข้าวก็จะไม่มี ยอดแตกออกมานะครับ เนื่องจากต้นข้าวอยู่ในช่วงกำลังจะสร้างรวงข้าวนะครับ ถ้าไปตัดโดนต้นที่เป็นต้นลำกลมหรือว่ามีปล้องก็จะทำให้ต้นข้าวไม่สามารถที่จะสร้างรวงข้าวออกมานะครับ ก็จะทำให้เกิดการสูญเสียค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แปลงนี้ก็ตัดใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือด้านหลังอยู่หน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวไปตัดด้านหลังหมดก็เสร็จแล้วนะครับ เครื่องตัดหญ้าที่ใช้ในการตัดใบข้าวในวันนี้ก็เป็นเครื่องตัดหญ้า 2 จังหวะนะครับ รุ่น RBC 411 นะครับ แล้วก็ใบตัดข้าวใบมีดในการตัดข้าวก็ใช้ความยาว 18 นิ้วนะครับ ในการตัดข้าวในวันนี้นะครับ นี่ก็คือใบมีดยาว 18 นิ้วนะครับ ก็มีหลายขนาดนะครับสำหรับใบมีดก็มีขนาด 18 นิ้ว มีขนาด 20 นิ้ว แล้วก็มีขนาด 22 นิ้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ